สวัสดีค่ะโอ๊ตมีประโยคของน้องนะคะ น้องทำการบ้านส่งมา น้องเรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูและแก้ไขกันนะคะ ประโยคที่น้องแต่งมาเนี่ย มีตรงไหนถูกตรงไหนผิดนะคะ พื้นฐานภาษาอังกฤษพื้นฐานแกรมมานะคะ มาเริ่มเลยนะคะ ข้อที่1 That cafe is famous ประโยคนี้ถูกนะคะ That cafe is verb to be famous เป็น adjective นะคะ They have a lot of delicious food. There ตัวนี้ต้องเป็น T ตัวใหญ่นะคะ ขึ้นประโยคใหม่ไง เพราะว่าหลัง full stop ก็คือประโยคใหม่แล้วนะคะ ต้องเป็น T ตัวใหญ่ There ที่ตัวใหญ่แล้วนะคะ have อันนี้ไม่มีนะคะ ต้องเป็น there is นะคะ There is a lot นะคะ a lot of delicious food. There have ไม่มีในประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ต้องเป็น there is หรือ there are ที่แปลว่ามีของมันมีอยู่นะคะ ถ้าเราใช้ have has หมายถึงว่าเป็นเจ้าของนะคะ ต่อไป This picture is very beautiful อันนี้ถูกนะคะ It very expensive ตรงนี้ต้องมี verb to be ด้วยนะคะ ก็เป็น it is very expensive นะคะ เล็กนิดหนึ่งตัวมันใหญ่ไปอ่ะ ข้อที่ 3 She bought a new skirt อันนี้เป็น past tense ถูกนะคะ Her skirt is very fashionable อันนี้ถูกนะคะ The man is in the car. He is my boyfriend ตรงนี้ตบจบประโยคนะคะ เริ่มต้นใหม่ก็ต้องตัวอักษรใหญ่ he นะคะ He is my boyfriend อันนี้ ต่อไป My brother and his wife go to Maldives นะคะ Maldives My brother ก็ต้องตัวอักษรใหญ่เหมือนกันนะคะ เริ่มประโยค They will go honeymoon อันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ will ที่แปลว่าเขาจะไปฮันนีมูนนะคะ อันนี้เป็นแบบไทย will ในภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต เราก็บอกว่า they go for a honeymoon อย่างนี้ก็ได้นะ They go for A honeymoon หรือ fifth honeymoon ครั้งที่ 5 แล้ว หรือครั้งที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ได้ They go for a หรือ fifth honeymoon a honeymoon หรือ a fifth honeymoon หรือ the fifth อ่ะ the fifth ก็อย่างนี้แบบนี้ก็ได้นะคะ They go for a honeymoon หรือ they go for the honeymoon อย่างนี้ก็ได้ the fifth honeymoon นะคะ หรือ the honeymoon ก็ได้ หรือ they are on their honeymoon ก็ได้นะคะ อ่ะ อีกประโยคหนึ่ง They are on their honeymoon แบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะลดทำให้ตัวเล็กๆก่อน They are on their honeymoon ก็ได้ หรือจะต่อตรงนี้ไปเลยว่า My brother and his father go to Maldives for their honeymoon ต่อตรงนี้ไปเลยก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องจบประโยค for their honeymoon แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องจบประโยคนะคะ ได้เหมือนกันตรงนี้เปลี่ยนสีจะได้เห็นแตกต่างหน่อย เอาสีม่วงแล้วกัน นี่นะคะ ข้อ 6 My pencil disappear นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็น verb ก็ถูกแล้ว แต่ถ้าตัวนี้เป็น adjective นะคะ ต้องมี is ด้วยโค้ชเช็คมาแล้ว disappear ตัวนี้เป็น verb นะคะ ก็ประโยคเขาถูก ถ้าจะใช้ disappear เป็น adjective จะเป็นลักษณะ disappear pencil คือเป็นลักษณะขยายนามนะคะ จะไม่ใช้เป็น is disappear ในลักษณะที่เป็น adjective ไปเช็คมาแล้วนะคะ ประโยคนี้ถูก It's my favorite pencil อันนี้ถูกนะคะ ข้อ 7 My friend sings very well sing เติม s ด้วย เพราะว่า my friend เป็น subject เป็นประธานบุรุษที่ 3 คนเดียว เติม s ใน present simple tense นะคะ Her never studied before her never ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ต้องใช้เป็นประธาน ต้องบอกว่า she นะคะ she never studied before her เป็นแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ she เป็นประธาน ข้อ 8 My family plans to travel abroad. We think we'll go by private group or not. อ่ะ We think about อ่ะ we think about Go by private group or not? We think about น่าจะเป็น we think about go by private group or not นะคะ We think about go by private group or not ประโยคนี้นะว่ายังมีความรู้สึกว่าน่าจะแต่งได้ดีกว่านี้นะคะใครที่คิดออกว่าน่าจะแต่งแบบไหนนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไหนดี หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรืออาจจะบอกว่า we think about should we go by private group or no or no <laughs> น่าจะเป็น or no. We think about should we go คิดไว้นะ คิดไว้ว่า should we go by private group or not? We think about should we go by private group or not บทแต่งเป็นประโยคเต็มๆดีกว่า เอ้ย อันนี้ไม่เอา We think about should we go by มันไม่น่าใช่ by นะ Should we travel? Should we use private group? เราไม่ต้องมี or not. Should we use private group? Should we use a private group? อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่บทคิดได้นะ คุณมีประโยคอะไรที่คิดได้ตรงนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ข้อที่ 9 Do you have another pen? What color is your pen? ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนแค่ what เป็นตัวอักษรใหญ่เฉยๆนะคะ What color is your pen? ข้อ 10 Mary and Friend are very happy to receive the award. They practice every day. ถูกนะคะ He goes to work by his car. คำว่า go he เป็นบุรุษที่ 3 คนเดียวก็ต้องเติม es ใน present simple tense นะคะ แต่ถ้าเป็น past tense ก็เป็น went นะคะ ข้อ 12 She wants to dance but her leg is hurt. She เริ่มประโยคต้องตัวอักษรใหญ่นะคะ แล้วก็ wants ต้องมี s ด้วย ประธานบุรุษที่ 3 คนเดียวใน present simple tense นะคะ verb ต้องเติม s The children are in play yard. The children the เริ่มประโยคต้องตัวอักษรใหญ่นะคะ The children are in อันนี้ต้องมี article ให้เขา a ก็ได้ a play yard หรือ the play yard ก็ได้นะคะ In a play yard หรือ the play yard ก็ได้เป็นสนามเด็กเล่น They are very happy. They ขึ้นประโยคใหม่ตัวใหญ่ They are very happy อย่างนี้นะคะ ข้อ 14 I see the lions lion เป็นพหูพจน์นะ In the zoo is playing together is นี่แทน lion ที่เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้น is ผิดเพราะ is มันคือตัวเดียวนะคะ ต้องเป็น they are playing together เพราะว่าเราหมายถึง lion หลายตัวนะจ๊ะ ข้อสุดท้ายวันนี้นะคะ Do you see the man over there? Over there ที่นั่นไหม He is very tall อันนี้ถูกนะคะ คราวหน้าโบทจะเอาการบ้านน้องมาทำให้ดูอีกนะคะ เป็นพื้นฐานแกรมมาเบื้องต้นนะคะ ประโยคบางประโยคเนี่ยโบทก็คิดไม่ทันเหมือนกันว่า เอ๊จะแก้ยังไงดีนะคะ คุณที่คิดได้ดีกว่าโบทหรือมีประโยคที่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ดีกว่าไหม คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะขอให้ทุกคนขยันฝึกนะคะ สวัสดีค่ะ